ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ 8:31 น.ค่ะยังอยู่กับบันทึกสถานการณ์นะคะ
ครับ
ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันนะคะเรื่องของความคาดหวังรัฐบาลใหม่ฟื้นเศรษฐกิจภายใต้การเมืองหลังการเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะอย่างที่หลายท่านทราบกันดีบางท่านอาจจะต้องไปเลือกตั้งล่วงหน้าวันอาทิตย์นี้แล้ว
ครับ
1 กุมภาพันธ์นะคะแต่ว่าบัตรทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรการเลือกตั้งนอกเขตการเลือกตั้งล่วงหน้าเดี๋ยวจะถูกนำไปนับรวมกันวันที่ 8 กุมภาพันธ์
ใช่ครับ
และเราจะได้ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการกันในวันที่มีการนับคะแนนด้วยหลังจากปิดหีบนะคะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนรัฐบาลชุดใหม่
อืม
ที่จะเข้ามาดูแลประเทศการบริหารเรื่องหนึ่งที่หลายๆท่านเป็นกังวลแล้วก็เป็นห่วงว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปทิศทางก็คือเรื่องของการเศรษฐกิจปากท้องนโยบายอะไรต่างๆนะคะกับ
ครับ
รัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศนะคะหลังจากนี้เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปพูดคุยกันค่ะกับทางดร.ธนิต
อืม
โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการการค้าและอุตสาหกรรมไทยเรื่องความคาดหวังรัฐบาลใหม่ฟื้นเศรษฐกิจภายใต้การเมืองหลังการเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านครับท่านมองยังไงครับในเรื่องของการที่รัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้คิดว่าจะแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนครับ
เราก็หวังอะนะ
ค่ะ
ครับ
จะหวังลมๆแรงๆหรือเปล่าไม่รู้
อืม
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ ตอนนี้เขาก็ หาเสียงกันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นพูดเรื่องเฉพาะหน้า
อืม
ครับ
หรือประเด็นที่มันเป็นสังคมสนใจหรือมัน น่าตื่นเต้นแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงโครงสร้าง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมปัญหาของประเทศไทยมันคือ โครงสร้างในโครงสร้างเนี่ย มันเห็นผลระยะยาวพูดแล้วมันไม่ ดนใจไม่อินอะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมมันก็เลยไม่เป็นกระแสไม่ค่อยเป็นข่าว
อืม
ใช่ไหมทีนี้เราก็มาเรื่องประกันสังคมเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะเป็นเรื่อง
ครับ ครับ
ค่ะ
เฉพาะหน้าอะไรต่างๆพวกนี้ นะ ใครขึ้น first class อะไรต่างๆพวกนี้แก้ง่ายคุณไม่อยากให้ปลัดกระทรวง หรืออธิบดีขึ้น first class ก็ไปออกกฎระเบียบมาเขาขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
มันเป็นสิทธิ์นะอันนี้พูดกันตรงไปตรงมาเป็นสิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์
ครับ ครับ
นะครับทีนี้กลับมาประเด็นว่าเราคาดหวังอะไร
อืม
ผมคิดว่าเฉพาะหน้าเรื่องปากท้องนะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องปากท้องเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ไอ้ปากท้องมันก็ไปโยงเรื่องมหภาคก็คือเศรษฐกิจของเราเนี่ย มันโตต่ำๆอย่างเงี้ย นะ มานานจนเราชินผมใช้คำว่าเราชินกับ
ครับ
กินไม่อิ่มท้องอ่ะ
อืม
อืมค่ะ
นะในช่วง10ปีเนี่ย GDP เราเนี่ยโตแค่ 2.5% หลังโควิดเนี่ยโตแค่ 2.1%
ครับ
นะปีที่แล้วก็ประมาณ 2% ก็แย่แล้วนะปีนี้ก็บอกว่าจะแค่
ค่ะ
1.7 1.8 ใช่ไหมเอาหนักเข้าไปอีกคราวนี้ผมใช้ศัพท์ว่าเราอยู่มันจนชินนะมันเป็นกลายเป็น
ค่ะ
low economic growth new normal คือ
ครับ
โตต่ำจนเป็น new normal ไอ้ new normal คือว่ามันกลายเป็นชินว่าเราก็ กินแบบไม่อิ่มท้องอย่างนี้ดีกว่าใช้
อืมค่ะ
ครับ
ศัพท์นี้นะจนเราชินว่าเออของอร่อยมันเป็นยังไงอิ่มท้องมันเป็นยังไง ปีนี้เปรียบเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วมันก็แย่ปีนี้ก็แย่ปีนู้นก็แย่
ครับ
มันเลยไอ้ฐานน่ะเวลาคนมาถามว่าเอ๊ะเราชักปรับตัวไม่ค่อยรู้สึกนะ
อืม
ถามว่ากระทบอะไรมั่งเราก็มีความรู้สึกมันไม่ค่อยกระทบอะไรไอ้ GDP ตัวเตี้ยๆเนี่ยเพราะมัน เมื่อเทียบย้อนหลังไป10 ปีมันเหมือนเดิมมันเหมือนกันหมดไงฮะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็หมายความว่าเรากินไม่อิ่มท้องมานานแล้วอ่ะ
อืม
จนไม่รู้ว่าไอ้อิ่มท้องเป็นยังไงของอร่อยมันเป็นยังไง
อืม
กินข้าวกับน้ำปลานี่พูดแรงไปเปล่าไม่รู้นะแต่อยากเปรียบเทียบให้เห็นน่ะ
อืม <chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมเราก็เลยไม่รู้ของอร่อยของดีมันเป็นยังไงไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ดีนะ
ครับ อืม ครับ
อืม
ใช่ไหมมันไม่ดี
ค่ะ
ไอ้เนี้ยเรื่องขนาดเนี้ยปัญหาที่เฉพาะหน้าคือเรื่องที่อะไรปากท้อง
ครับ
นะไอ้ปากท้องเนี่ยเป็น แก้ง่ายนะแบบรัฐบาลเขาก็เอาตังใส่กระเป๋าไว้ที่
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คนละครึ่ง plus หรือครึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้ก็โครงการออกมาหมดพวกเนี้ยมันช่วยเขาไม่ได้คุณดูนะปีที่แล้วเนี่ยใส่ไปเป็นแสนล้านนะ
ค่ะ
ไอโครงการคนละครึ่งเนี่ย
ครับ
ตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันเห็นออกมาเลย GDP ก็โตแค่ 2% 2.1% ปีที่แล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
อืม
มันไอ้พวกนี้ไปเนี่ยแล้วมันก็ไปมันกระจายไงมันกระจุกคือเราเนี่ย คุณได้ตังมาคุณไปซื้อของที่ไหนไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
มันไม่อยู่ในร้านโชห่วยหรือร้านเก๊หรืออาม่าหรือร้านคุณป้าคุณน้าแบบสมัยก่อน
อืม
มันไปอยู่ในเครือข่ายของบริษัทใหญ่อะ
ครับ
ตั้งแต่ท้ายซอยต้นกลางซอยจนถึงถนนเลยเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
คือผมกำลังจะบอกว่าเงินมันไม่กระจายครึ่งหนึ่งมันดูดไปหมดถูกดูดไปหมด
อืม
ครับ
ค่ะ
นะถูกดูดไปหมดนะแ
อืม
อืม
ครับ
ต่ว่ายังไงก็คงจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแต่นี่ผมคิดว่านโยบายนะ
ค่ะ
ครับ
มันเลี่ยงไม่ได้เพราะไอ้ตรงนี้มัน ได้ตังค์เข้ากระเป๋าอะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่ตามมาคือคนไม่ค่อยมีสตังค์เพราะว่ารายได้กับรายจ่ายมันไม่สัมพันธ์กัน
ค่ะ ค่ะ
นะมันไม่สัมพันธ์กัน มันไม่ได้บอกว่าของแพงนะของเราเนี่ย
อืม
เรามีความรู้สึกว่า <coughs> ของแพงแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย inflation หรือว่าเงินเฟ้อเราเนี่ยปีนี้ มันอาจจะหดตัวด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ
นะหรือ
ครับ
อืม
ว่าโตก็อย่างต่ำๆ 0.3 ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะติดลบ
ค่ะ
ปีนี้อาจจะโต 0.3 0.5 ซึ่งก็แย่มากนะ
อืมค่ะ
ครับ
หมายว่าคนที่ค้าขายธุรกิจเองเนี่ยมันก็แข่งขันราคากัน
ครับ
ใช่ไหมตัดราคากันมีของออนไลน์เข้ามา ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ทำให้เวลาเราจ่ายเงินเดือนจ่ายโบนัสมันก็ต่ำคนก็มีรายได้น้อยลงใช่ไหมมันก็กลับไปที่ครัวเรือนครัวเรือนก็มีรายได้น้อยลง
ค่ะ อืม
มาจับจ่ายใช้สอยก็น้อยลงแล้วเราก็มีหนี้เมื่อตังค์ไม่ค่อยพอ
ครับ
อืมค่ะ
ก็ไปกู้ทั้งในระบบนอกระบบรูดบัตรเห็นไหม
อืม
มันเลยมีหนี้สะสมอยู่เนี่ยเป็นล้านบัญชี
ครับ
เนี่ยผมถึงบอกว่าไอ้แก้เนี่ยยากมากมันเป็นโครงสร้างไงคุณจะ
ค่ะ
รัฐบาลบางพรรคการเมืองบอกเอาเดี๋ยวล้างหนี้หมดเอาล้างแล้วใครจ่ายอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
ใช่ไหมมันต้องมีคนจ่ายนะอันนี้คือความคาดหวังระดับแรกผมคิดว่าหนึ่งเรื่องกระตุ้นการบริโภคสองเนี่ย มาดูซิโครงสร้างหนี้ที่ว่าจะปรับกันเนี่ยจะปรับกันยังไง
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยก็คือเรื่องคราวนี้มาเรื่อง เชื่อมั่นไอ้เชื่อมั่นเนี่ยมันโยงกันหลายเรื่องต้องเชื่อมั่นรัฐบาลไม่มีเสรีภาพคนก็ไม่อยากมาลงทุนไอ้การลงทุนนี่สำคัญนะมันสร้างงานไง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมมันสร้างงานเรามีเรื่องกับกัมพูชา มันก็มันเดียนะแต่ว่าคุณคิดดูถ้าเรามีภาวะสงครามอย่างเงี้ย
ครับ
ยาวๆไปอ่ะใครก็จะมาเที่ยวเมืองไทย
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมสื่อมวลชนก็ยังเอาข่าวรีรันมาออก
อืม
ครับ
ไอ้ที่ลบกันเนี่ยนะ
อืม อืมค่ะ
นะแล้วมันก็ไม่จบง่ายๆเพราะว่าตอนเนี้ย มันเป็นเรื่องจงเกลียดจงชังกันแล้วนะมันลงไปที่ฐานแล้วประชาชนเรากับเขาเนี่ย
ครับ
มันถึงขั้นจงเกลียดจงชังกันแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมไอ้จะเปิดพรมแดงก็เปิดไม่ได้แรงงาน
อืม
อืม
กัมพูชาอยู่ในบ้านเรา400,000 กว่าคนมีนาคมเนี่ย170,000 คนเนี่ยผิดกฎหมายเลยนะฮะเ
ครับ
ค่ะ
ขาไม่ตอบจะเอายังไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเห็นว่ามันไอ้เรื่องเชื่อมั่นเนี่ยมันไปเกี่ยวทั้งเรื่องเชื่อมั่นตัวรัฐบาลเสรีภาพ ปีที่แล้ว ปีเดียวเปลี่ยนรัฐบาลมาสองนายก ใช่ไหม
ครับ
ปีนี้ก็ มาก็สูตรเดิมอ่ะก็สามสีนี่แหละสามก๊กนี่แหละก็ไม่รู้จะเป็นยังไงไอ้
อืมค่ะ
ครับ
ความเชื่อมั่นมันก็ไปโยงเรื่องที่ผมบอกอะเรื่องท่องเที่ยวเรื่องการลงทุนแต่การลงทุนเนี่ย มันได้อานิสงส์ดีปีที่แล้วตัวเลขทำลายประวัติศาสตร์เลยนะ
อืม
1.8 ล้านล้าน
ค่ะ
ครับ
นะทำลายประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมแต่ถ้าเราเจาะลึกข้างในนั้นเนี่ยไอ้ลงทุนเนี่ยมันเป็นพวกอะไรฮะพวก Core Data Center Infrastructure อ่ะเป็นพวก S curve อ่ะพวกดิจิตอลพวกอะไรพวกเนี้ยมันจ้างคนไม่เยอะหรอก
ค่ะ อืม
แล้วมูลค่าเพิ่มมันไม่มากเพราะมันเป็นเรื่อง ของ ไฮเทคอะเนื้อไหมฮะ
ครับ
นะเป็นเรื่องไฮเทคนี่ผมก็กลับมาเมื่อกี้นี้ว่าไอ้ความคาดหวังคือต้องสร้างความเชื่อมั่น นะ
ครับ
หาคนเก่งเข้ามาดูแลเรื่องเศรษฐกิจ ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่เอานักการเมืองมาเป็นรัฐมนตรีและอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเอาคนเก่งมาแล้วก็เรื่องเขมรเนี่ย
อืม
มันต้องจบอ่ะ ถ้ามันไม่จบ
อืม
ภาพคาราคาซังแบบนี้เนี่ยการลงทุนก็ดีการท่องเที่ยวก็ดีเนี่ยมันกระทบ
ครับ
ใช่ไหมแต่มันก็ยากตรงที่บอกว่า เราก็เสียดินแดนไม่ได้ถูกต้องไหม
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมไอ้เขาก็อยากได้ของเขาที่เราไปยึดของเราอะนะไปยึดคืนมาแต่เขาก็คิดว่าเป็นของเขาอะไอ้ตรงนี้มันก็ทะเลาะกันยาวไง
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ เรื่องความเชื่อมั่นนี่สำคัญนะครับเรื่องการลงทุนนะการท่องเที่ยว
อืม
นะการท่องเที่ยวปีที่แล้วติดลบนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งตัวคนทั้งตัวเชิงเงินเนี่ยติดลบ 7% หรือยังเงียบประมาณเนี้ยใช่ไหมถ้าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าปีนี้ก็ไม่ดีอะฮะ
ค่ะ อืม
นะไอ้ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ เริ่มไกลตัวแต่มันก็ใกล้ตัวคือเรื่องส่งออก
อืมค่ะ
ครับ
ปีที่แล้วนี่เราทำประวัติศาสตร์เยอะนะส่งออกก็ทะลุนะ
ค่ะ
อืมครับ
นอกจากการลงทุนเนี่ย ทะลุเป้าไม่ทะลุเป้า ประวัติศาสตร์เลยฮะตั้งแต่เคยการลงทุนมาเนี่ยในรอบ10 ปีเนี่ยปีที่แล้วการลงทุนทั้งคำขอแล้วก็ที่อนุมัติ BOI เนี่ย
ครับ
แต่ส่งออกของเราเนี่ยปีที่แล้ว เป็นเงินบาทนะฮะ 1.1 11.13 ล้านล้านบาทอ่ะ 11.13 ล้านล้านบาท นะเป็นเงินเหรียญก็
อืม
340,000 เหรียญ
ค่ะ
ครับ
340,000 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเนี่ยอันนี้ก็โอ้โห โต 12.9%
อืม
ครับ
นะ ตอนนี้ปีนี้เอายังไงเพราะไอ้ส่งออกเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยมันไปโตอยู่ในภาคการผลิต
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าภาคเกษตรหดตัวเกือบ 10%
อืม
เห็นไหม
ครับ
มันไปหดตัวในภาคเกษตรและในเกษตรเนี่ยภาคใหญ่ อุตสาหกรรมของเรา ว่าไม่ค่อยดีแต่ว่า เราก็สามารถส่งออกได้ทั้งที่เรามีเรื่องไอ้สหรัฐ เรื่อง reciprocal tariff อะเรื่องภาษีนำเข้าอะไรแล้วก็ยังโต ไปอเมริกาเนี่ยโตเกือบ 30% นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้ปีนี้จะเอายังไงมันบางคนบอกติดลบแต่ผมว่าคงไม่ติดอะผมดูจากช่วงนี้นะ
อืม
ครับ
ออเดอร์อะไรก็ยังมาปกติ
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็คือรัฐบาลก็ต้องดูหน่อยหน่วยงานที่ดูแลเรื่องส่งออกเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยต้องดูเพราะส่งออกมันจ้างงานไง
ค่ะ อืม
จำนวนมากสุดของประเทศอยู่ที่ส่งออกนะ
ครับ
ค่ะ
และมันโยงไปที่เกษตรไปที่อุตสาหกรรมทุกแขนงบริการโลจิสติกอะไรต่างๆมันต้องดูแลส่งออกให้ดี
ครับ
อืม
นะแล้วก็ไอ้เรื่องมันก็หลายเรื่องอะนะไอ้เรื่องฝากไปในอีก เรื่องหนึ่งก็คือว่า ไอ้เรื่องที่จะฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องมาดูเรื่อง ไอ้ที่ตอนนี้คนก็มาพูดเรื่องเงินบาทนะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ผมว่าบาทเนี่ยมันมีเหรียญสองด้านนำเข้าบาทแข็งนำเข้ามันก็
อืม
ถูกลง
ค่ะ
ส่งออกมันก็ยากหน่อยแต่ว่าผู้ส่งออกจริงๆเขาก็ทำประกันล่วงหน้า
อืม
เขาเรียก forward
ครับ
ใช่ไหมนะพูดอันนี้ก็ยาวผมก็บอกเขาก็ทำการความเสี่ยงกับธนาคารไว้ก็ fix rate ไว้ที่เท่านี้เท่านั้นกระทบก็ไม่ค่อยเยอะเพราะผมอยู่ใน sector นี้ส่งออกมาถึงโตไงฮะ
ครับ
ใช่ไหมแต่เราก็ต้องดูแลที่ตรงนี้ บ้านเราเนี่ย ที่ผมต้องพูดอีกทีก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำสถิตินะ เงินทุนสำรองระหว่างประเทศสูงสุดตั้งแต่ที่เคยมีมา
ค่ะ
ครับ
305,000 เหรียญ US ดอลลาร์
ครับ
อันนี้ก็ เราก็ทำลายสถิติที่เราเคยมามีทั้งเรื่องลงทุนใช่ไหม ส่งออกแล้วก็
ครับ
reserve ของเราเนี่ยนะก็ทำลายสถิติที่ตัวเลขสูงอันนี้ก็แสดงว่าของเราเนี่ยก็ยังมีความมั่นคง
ครับ
นะครับคำตอบสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือว่าไอ้เรื่องที่เรื่องเสรีภาพของรัฐบาลเนี่ยอันนี้ก็เป็น สิ่งที่สำคัญมากก็ขอให้ความคาดหวังคือ ก็มันอยู่ที่เรานะเราต้องเลือกคนดีๆมาเนี่ยหรือ8 วัน9วันเนี่ยหรือประมาณ
อืม ค่ะ
ครับ
10วันเนี่ย
อืม
คุณไปเลือกหย่อนบัตรใครเนี่ยก็อย่าไปตามกระแสมากก็เลือกเขาหน่อยหรือว่าไม่ใช่เลือกเพราะว่าเขาพูดเก่งพูดมันแหมมัน
อืม
ครับ
โอ้โหมันเสด็จ
อืม
อืม
ญาติเลยมันไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
คุณต้องดูว่าไอ้คนคนนั้นนะเนี่ยถ้าเขาเป็นรัฐมนตรีการคลังนะไอ้คนที่เอามาพูดโอ้เอามันเนี่ยถ้าเขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะ ถ้าเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะหรือเป็นนายกรัฐมนตรีเขาใช่ไหมเนี่ย
อืมค่ะ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เราต้องดูตรงนี้ลึกๆด้วยใช่ไหมเพราะว่าที่สุดแล้วมันก็จะกลับมาอย่างที่ผมบอกถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็มาแบ่งเค้กกันก็การเมืองน้ำเน่าสัญญาประชานิยมอะไรก็ไม่รู้นะบางพรรคก็บอกว่าเอ้ย มันไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นะ
อุ๊ย
40,000 บาทแรก
อืม
อืมครับ
บางพรรคบอกได้เท่านี้หรือจะจ่ายตังค์เท่านี้ประกันสังคมเท่านี้อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่รู้กกต.เขาผ่านได้ยังไงนะ
อืม
มันเรื่องไม่ใช่เงินของพวกเราทั้งนั้นนะแล้วเอาคนคุณยกเว้นภาษีอย่างเงี้ย40,000 บาทเนี่ยนะ
ครับ
คนที่รายได้ที่ถึงเกณฑ์แล้วเนี่ยแต่ยังรัฐบาลไอ้เขาหาเสียงไงบอกไม่ต้องเสียภาษี40,000 บาทแรกอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วคุณจะตังค์ที่ไหนมาใช้จ่ายอ่ะ
อืมครับ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งหมดนี่ก็คือเราต้องเลือกคนดีแล้วก็หวังว่าคาดหวังว่าเราจะได้รัฐบาลที่มีศักยภาพนะเลือกคนเก่งๆมาทำเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
อืม
นะแล้วก็บ้านเมืองแบบนี้ก็จับมือกันหน่อยไม่รู้
อืม
อืม
ฝันหวานหรือเปล่านั่นเนี่ย
ครับท่าน
ค่ะอาจารย์คะแล้วอาจารย์มองว่านโยบายอะไรแบบไหนที่เราจะสามารถนำมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนจริงๆไม่ใช่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะอาจารย์
โจทย์คือทำไมคือ GDP ของเรามันโตต่ำใช่ไหมมันก็ต้องมาดูที่การบริโภคการบริโภคเนี่ยสัดส่วนประมาณ
ครับ
60% ของ GDP ใหญ่มากนะ
ค่ะ
ใช่ไหมงั้นไอ้การคนบริโภคน้อยก็เพราะว่า มันตังน้อยรายได้น้อยมันเป็นเรื่องของหนี้ไปดูซิไอ้หนี้ครัวเรือนที่บอกติดกันตั้งใช่นะฮะ 1.8 ล้านล้านบาทอะไรที่เป็นหนี้เสียกับหนี้เฝ้าระวังพิเศษไปดูที่เราจะแก้ไขอะไรได้บ้าง
อืม
ใช่ไหมอันนี้สำคัญเพราะว่าแต่ว่าคนมันเป็นหนี้นะพอคุณปลดหนี้ก็เป็นหนี้ใหม่อ่ะอันนี้แก้ยาก
ค่ะ
นะอันนี้สำคัญแล้วก็มันก็คือเรื่องสภาพคล่องสภาพคล่องขนาดนี้เป็นปัญหาของประเทศ
ค่ะ
ครับ
ไปดูที่ธนาคารเนี่ยเขากอดตังเอาไว้สถาบันการเงินไม่ปล่อย
อืม
ครับ
นะไม่ปล่อยทั้งครัวเรือนทั้งธุรกิจอะไรต่างๆพวกนี้ไปดูซิว่ารัฐบาลจะทำยังไงบ้างทำอะไรได้บ้างมีกองทุนที่มาเรื่องของ
อืม
ค้ำประกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะผมเคยเป็นบอร์ดของแบงก์ SME อ่ะเป็นคณะกรรมการใน SME Bank อยู่4 ปีเนี่ยมันรู้มันต้องมีนโยบาย
ครับ
นะนโยบายที่ชัดนะอันนี้ก็ฝากไว้เนี่ยที่เราเห็นว่าเขาต้องทำเพราะนี่เป็นโครงสร้างเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือทำให้มีกำลังซื้อเฉพาะหน้ามันต้องใส่เงินเข้าไปอ่ะ นะ
อืม
อันที่สองก็คือท่องเที่ยวอันนี้เฉพาะหน้า เรื่องเชื่อมั่นท่องเที่ยวมันเชื่อมั่นอย่างเดียวว่ามาแล้วปลอดภัยมาแล้ว นะไม่มีคนมาจี้มาปล้นมาอะไรแบบนี้อันนี้มันทำได้ง่ายก็ลองดูมี
อืม
ครับ
ธีมอะไรต่างๆเนี่ยสงกรานต์เนี่ย ยังเหลือเวลา2 เดือนกว่าเนี่ย
ค่ะ
จะทำอะไรก็ทำให้โฆษณาเลยมันแห่กันมาเที่ยว เมืองไทยแต่ว่ามันก็ยังมีภาพไว้เราลบกันนะเวลาเรามีภาพรถถังออกมายิงปุ่มปั๊มเนี่ยไอ้คนเมืองนอกมันดูทีวีมันไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไงเนี่ยไหมฮะ
ครับ
อืมค่ะ
มันคิดว่าลบกันทั้งประเทศอ่ะ
อืม
เหมือนที่เราเห็นข่าวยิงกันที่ประเทศนู้นประเทศนี้แล้วก็เหมาว่าทั้งประเทศเหมือนกัน ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องระวังสื่อมวลชนเราก็ต้องช่วยกันบางทีมันเป็นข่าวที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยนะก็ออกมาบ้างแต่ตอนนี้เราเล่นกันมันเลยเพราะคนดูก็ชอบอ่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะอันนี้เรื่องท่องเที่ยวเพราะมันแก้ง่ายที่สุด มัน ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะหลังจากสงกรานต์เรามีธีมเดือนไหน เดือนอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยทำไปทั้งปีเลยใช่ไหมแล้วก็เรื่องท่องเที่ยวมันต้องดูแลไปกระทั่งไอ้นี่นะฮะไอ้ธุรกิจที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวนะเรื่องตุ๊กตุ๊กเรื่องอะไรพวกเนี้ยมารยาทอย่าเอาเปรียบเขา
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับและก็ที่สำคัญคือแหล่งท่องเที่ยวเราโทรม
อืม
นะอันนี้ต้องดูส่วนไอ้ที่ยากหน่อยขึ้นไปก็คือเรื่องส่งออก ก็ต้องมีมาตรการดูแลเงินบาทขนาดไหนควรจะเหมาะสมเงินบาทเราไปแทรกแซงเขาก็ยากเพราะว่า ประเทศไทยเราไม่ค่อยรู้นะเรามีทุนสำรองในรูปของทองคำเนี่ย ที่เป็นทองคำประมาณ20 ตันน่ะ
ครับ
ติดอันดับโลกเลยนะจะไม่ผิดอันดับที่13 14ของโลกเลยนะ
ครับ
พอทองคำมันขึ้นแบบนี้เนี่ย เงินบาทมันก็แข็งตามไปด้วยนะแต่บาทมันแข็งเพราะดอลลาร์มันอ่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ต้องเข้าใจด้วยใช่ไหมไอ้เรื่องส่งออกเราก็ต้องดูแลเพราะมันไปถึงเกษตรกรถึงแรงงาน
อืมค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไอ้ที่ยาว จากนี้ไปเนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องความเชื่อมั่นอย่างที่ผมบอกเรื่องการลงทุนเพราะความเชื่อมั่นมันเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับท่องเที่ยวมันเกี่ยวกับทุกเรื่องอะนะครับทั้งแล้วก็สุดท้ายก็คือที่ผมบอกอะ มันรัฐบาลเขาต้องที่มาก็ต้อง มี นโยบายน้ำเน่าเนี่ยเริ่มหาเสียงก็เรื่องนึงนะแต่ตอนคุณเข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องมีนโยบายที่มันเป็นคอนกรีตแต่หมายว่ามันเข้มแข็งแล้วก็ตอบโจทย์ที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ย
อืม
4-5 เรื่องเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเมื่อกี้ผมลืมพูดเลยนะไอ้สภาพคล่องเลยนะก็เป็นปัญหาอยู่
อืม
อืม
ข้างหน้าเหมือนกันนะครับก็แบบที่ผมบอกอะนะเลือกคน เลือกพรรคที่ดีคนที่ดีแล้วการเมืองเขาก็เลือกทีมงานเศรษฐกิจที่มันมีกึ๋นนะ
ครับ
อย่ามาแบ่งเค้กกันนะครับก็คงขอเราพวกเราก็ขอได้เท่านี้นะแต่พวกเรามีอำนาจนะฮะ
อืม ครับ
หย่อนบัตรให้ดี
ครับ
กาพรรคกาคนให้ดีนะครับอย่าไป
อา
รับสตุ้งสตางค์อะไรเขาเลยนี่เราก็พูดกันเรื่องเงินนะทำไมเขาจับกันไม่ค่อยได้ก็ไม่รู้นะก็เห็น
ครับ
อืม
กันอยู่นะ ทุกคนก็
ครับ
ค่ะ
พูดกันเรื่องนี้ใช่ไหมแต่ทำไมไม่เห็นมีการจับหรือมีอะไรกันเลยเนี่ยจะเลือกตั้งกันอยู่แล้วนะครับก็พูดกันได้แค่นี้แล้วก็มาบ่นกันฟัง
ค่ะ
ครับแล้วในส่วนของอาจารย์อยากมองเห็นรัฐมนตรีหรือว่าทีมเศรษฐกิจชุดใหม่เนี่ยมีคุณสมบัติหรือว่ามีวิสัยทัศน์ยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดแหละครับ
ครับ
อืม
คือส่วนใหญ่เขาเนี่ยกระทรวงสำคัญเนี่ยเขาก็จะแบ่งเค้กกัน
ครับ อืม
อืม
เรียกกระทรวงเกรดเอใช่ไหม
ครับ
พวกค้าการคลังทำไมการคลังเขาแย่งกันเพราะมาดูงบประมาณไงฮะ
อืม ค่ะ
ครับ อา
ใช่ไหมมาดูงบประมาณของพรรคการเมืองก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจจะใช้พรรคไหนจะโยกงบประมาณไปทำก่อสร้าง
ครับ
อะไรเนี่ยเขาถึงอยากได้กระทรวงการคลังไงใช่ไหม ใช่ไหมแต่กระทรวงการคลังเนี่ยมันก็สำคัญมันดูแล เรื่องหนี้สาธารณะเรื่องการเงินการคลังอะไรต่างๆเยอะมันต้องได้คนที่ มีกลิ่นรู้เรื่องนี้ดีไม่ใช่มาศึกษาใช่ไหม
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับไอ้ที่ตรงนี้ก็สำคัญกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์เนี่ยพาณิชย์มันเกี่ยวทั้งส่งออกนำเข้าอะไรต่างๆกระทรวงพาณิชย์จริงๆในความเห็นผมนะมันใหญ่เกินไปนะ
อืม
น่าจะแบ่งไปสู่ที่ต่างประเทศกรมการค้าต่างประเทศกรมส่งอะไรส่งเสริมการส่งออกอะไร
ครับ
ส่งเสริมอะไรของเขาเนี่ยนี่เขาเปลี่ยนชื่ออะไรเนี่ยนะทุกอะไรต่างๆก็ว่าไปไอ้ส่วนที่ในประเทศเนี่ยนะการค้าภายในอะไรต่างๆพวกนี้น่าจะแยกออกไปให้ชัดอันนี้ดูแล
ครับ
เรื่องในประเทศอันนี้เรื่องส่งออกมันจะได้โฟกัสไปให้ชัดแต่ส่วนตัวผมนะส่วน
ครับ
ค่ะ
ตัวผมนั้นถ้าเราได้รัฐมนตรีก็ต้องเลือกตรงนี้
โอเคครับ
นะครับก็อย่างเงี้ยที่บอกไปนะส่วนมากเขาก็จะแบ่งเค้กกันไงเราไม่ค่อยเหลือไป
อืม
อืม
ไอ้คมนาคม
อืม
ไอ้เครนล้มอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมไอ้นี่มันไม่ควรจะเกิดอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
จนคนเราไม่กล้าผ่านพระรามสองเนี่ยมันก็
อืม
เรื่องระเบียบเรื่องการเราก็รู้มันมีหมดเลยนะไอ้เรื่องทุจริตเนี่ยแต่ทำไมไม่จับไปได้อ่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ฝากไปกระทรวงพวกนี้ก็อยากได้คนมีกลิ่นเข้ามา
ครับ ครับ
อย่า
อืม
ดี
ไปแบ่งตามโควต้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เป็นความคิดเห็นของทางอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเศรษฐกิจและก็สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการเมืองในช่วงนี้นะครับ
อืม ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณดรธนิตโสรัตน์ค่ะรองประธานสภาองค์การนายจ้างและผู้ประกอบการการค้าและอุตสาหกรรมไทยที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันนะคะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ